เตรียมสร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการธุรกิจแฟรนไชส์ในบ้านเราได้ไม่น้อยสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์น้องใหม่มาแรง Cacao Cocoa แฟรนไชส์เครื่องดื่มช็อกโกแลตสด จากผลโกโก้ของเกษตรกรไทย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจังหวัดระนอง ซึ่งเกิดจากความตั้งใจที่ต้องการสร้างโอกาส สร้างอาชีพ และส่งต่อรายได้ สู่ฐานรากของประเทศ นั่นคือเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ ผ่านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศไทย ให้ได้มีรายได้ที่ต่อเนื่องและมั่นคง ภายใต้การบริหารงานของ 3 นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง คุณหนุ่ย ธันย์ปวัฒน์ คุณธนวิสุทธิ แจ่มใส และคุณจิรัฎฐ์ กัญพรพงศ์สิน โดยได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ภายในงาน Chocolate Valley ชั้น 1 ซีคอนบางแค ไปเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา พร้อมเผยตั้งเป้าเดินหน้าขยาย 200 สาขา ภายในสิ้นปี 2565 การันตีคืนทุนได้ภายใน 20 วัน
ครับสวัสดีครับ ผมหนุ่ย ธันย์ปวัฒน์นะครับ อดีตเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ครับ มาออกบูธที่งาน Chocolate Valley นะครับที่ซีคอนบางแคครับก็คือมาต้องการที่จะมาเปิดตัวครับเครื่องดื่มช็อกโกแลตสดครับซึ่งเราเนี่ยใช้ช็อกโกแลตสดที่ปลูกในประเทศไทยนะครับมาจากผลโกโก้ มาทำเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้ผู้บริโภคครับได้รับรู้ว่าเครื่องดื่มช็อกโกแลตสดเนี่ยมันแตกต่างจากผงโกโก้ตามท้องตลาดทั่วไป มันมีรสชาติมันมีเนื้อสัมผัสยังไงเนี่ยครับ จุดเริ่มต้นเลยครับจากการที่เราสนใจรื้อฟื้นการปลูกโกโก้ขึ้นมาในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการริเริ่มการรวมกลุ่มเกษตรกรในการทำเป็นวิสาหกิจชุมชนครับแล้วก็หลังจากรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็มีการพัฒนาในการทำเป็นคาเฟ่โกโก้นะครับเลยทำสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับแล้วเราก็นำผลผลิตนะครับแล้วมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็เสิร์ฟให้กับผู้บริโภคครับทำให้เกิดความนิยมในจังหวัดของเราคือจังหวัดระนอง หลังจากนั้นก็เลยคิดว่าเราจะต้องมาต่อยอดในเรื่องของธุรกิจให้มันเพิ่มมากขึ้นครับเลยเป็นที่มาของตัวนี้ครับก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าของเราอร่อยดีแล้วเนี่ยแล้วก็มันมี มันเพิ่มเติมมันได้สุขภาพที่ดีใช่ไหมครับแล้วก็ผู้บริโภคก็มาชื่นชมเราแล้วก็มาขอบคุณเราที่เราทำของดีๆให้เขาทาน เราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอามาที่กรุงเทพดูดีกว่า จะได้เป็นจุดศูนย์กลางครับ พิเศษเลยนะครับก็คือรสชาติของโกโก้ที่เรานำมาจริงๆ เราขอเรียกว่าเป็นช็อกโกแลตสดครับอยากให้ทุกคนนะฮะผู้บริโภคได้รู้เลยว่าทุกวันนี้ ผงโกโก้จริงๆนะครับที่นำเข้ามาจากท้องตลาดเนี่ยตัวไขมันดีๆเนี่ยตัวที่เป็นประโยชน์เนี่ยถูกเอาออกไปหมดแล้วไปอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารเสริมเครื่องสำอางอื่นๆนะครับแล้วเราก็มาอร่อยด้วยนมข้นหวาน แต่สิ่งที่ผมนำมาเนี่ยเป็นเจ้าตัวช็อกโกแลต bitter ก็คือเนื้อช็อกโกแลตบริสุทธิ์นะครับซึ่งเราไม่เอาไขมันตัวดีออก เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะมาอร่อยแล้วก็ได้คุณประโยชน์เต็มๆซึ่งไขมันโกโก้เนี่ยเป็นไขมันตัวดี ถือว่าจัดได้ว่า1ใน 3 ไขมันตัวดีที่สุดเลย ไขมันโกโก้เจออุณหภูมิร่างกายเข้าไปนะครับเขาจะทำงานเลยเคลียร์เรื่องหลอดเลือดเลยทำให้ผู้บริโภคของเราเนี่ยพอทานเข้าไปเนี่ยเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าเขารู้สึกเลยว่าเขาทานของดีๆเข้าไปครับ โกโก้ที่เราทานกันอยู่นะครับมันมาจากผล cacao Cacao เป็นผลไม้ป่า ซึ่งเป็นผลไม้ป่าที่เกิดที่ลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะครับแล้วก็ชื่อถิ่นของเขาเราเรียกว่าผลของ cacao นี่คือชื่อถิ่น เราก็เลยเอาสำเนียงตัวเนี้ย มาใช้เป็นชื่อแบรนด์ แล้วก็คนไทยรู้จักคำว่าโกโก้ด้วย ก็เลยรวมเป็น Cacao Cocoa ครับ แฟรนไชส์นะครับก็เริ่มต้นนะครับ 25,900 บาทนะครับ แต่ว่าพิเศษเลยได้ไหมฮะสำหรับงานนี้นะครับ ใครที่รับชมจากช่องนี้เนาะก็ไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์ครับ มาเสียค่าประกันทำธุรกิจนะครับเพียง 5,000 บาท แล้วก็มีการฝึกอบรม training ให้ 1 วันนะครับ พร้อมอุปกรณ์ไปขายทำกำไรได้เลยครับ นี้นะครับก็มีส่วนของ คนที่ได้รับข้อมูลรู้ข้อมูลเนาะก็มีการจองมาเราจะเริ่มนัด training กันทุกวันเสาร์นะครับในการปฐมนิเทศของตัวแฟรนไชส์เราก่อน ตอนนี้เนี่ยมีสนใจจองกันมาแล้วก็ 100 สาขานะครับก็จะเปิดฝึกอบรมแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าก่อนตุลา ธันวาฮะธันวาสิ้นปีนี้ตั้งใจไว้ที่ 200 สาขาครับอยู่บน food delivery platform ต่างๆ เลย เราร่วม ลงไปทำงานกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ในหลาย ๆ จังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับเราประมาณ 20 วิสาหกิจชุมชน ซึ่งมีมากกว่า 20 จังหวัดนะครับ ก็เราเอาองค์ความรู้ไปให้เขานะครับ ไปดูแลเรื่องของวัตถุดิบ แล้วก็ให้เขาเอาใจใส่ในเรื่องของคุณภาพนำมาแปรรูปเป็นวัตถุดิบนะครับ แล้วก็เราจะสนับสนุนในการทำการตลาดให้เขาโดยผ่านการผลิตที่วิสาหกิจชุมชน แล้วเรามาทำการตลาดอยู่บนแพลตฟอร์มของแฟรนไชส์ของ food delivery ของเราฮะต้องครับเพราะว่ายุคนี้เนาะถ้าเกิดว่าคุณได้มองไปทุกวันนี้นะครับใครที่โลกมันไปอยู่ในโลกออนไลน์แล้วครับเรามองไปเนี่ยทุก 10 คน 10 ตารางนิ้วที่เรามองเห็นเนี่ยครับก็เราจะเห็นพี่ๆไรเดอร์นะครับวันนี้เนี่ยไม่ว่าทำเลคุณอยู่ที่ไหน ยังไงก็ต้องผ่านมือของพี่ไรเดอร์เขาไปส่งอยู่ดี แล้วก็ที่สำคัญลองสำรวจดูครับ ทุกๆ คนจะต้องมีแอปในการสั่ง food delivery เพราะฉะนั้นเราถึงเข้าไปยึดครองอยู่บนแพลตฟอร์ม Delivery ก่อน วันนี้นะครับถ้าหน้าร้านของคุณอยู่บนที่นอนของลูกค้าได้ คุณมีโอกาสในการทำธุรกิจที่เติบโตแน่นอน ครับก็ติดต่อเข้ามาปฐมนิเทศกันก่อนครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่าทำเลดีๆของคุณนะครับอาจจะเป็นของคนอื่น เพราะเราต้องการวางไว้ว่าในพื้นที่ของ 3 ตารางกิโลเมตร อยู่บนของ Food Delivery ครับ เพราะงั้น 3 ตารางกิโลเมตรที่ได้สิทธิ์นั้นไปแล้วนะครับ ก็จะไม่ตกเป็นสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ ก็ติดต่อที่เพจของ Cacao Cocoa Delivery ได้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรอะไรก็อยู่ที่นั้นเลยครับ ครับ